พูดไม่รู้เรื่อง รีแอคชั่น
หนึ่งสองสาม 안녕 สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่องพูดไม่รู้เรื่อง รีแอคชั่น โอ้คือ รอบนี้ก็มารัวๆนะคะกับการ รีแอคชั่น เนาะ วันนี้นะคะก็ถึงคิวของฮยองไลน์หรือพี่ใหญ่ของวง Proxie นะคะ เอาตรงๆนะ ไม่คิดว่า พี่คิมกับพี่กันเนี่ย อุ๊ย เฉลยเร็วจัง ไม่คิดเลยว่าสองคนนี้จะ มีผลงานดูโอกันตอนแรกเบลนึกว่าจะแบบเป็นโซโล่ไปเลยอะไรอย่างนี้ ตื่นเต้น เพราะว่าเรา เดาคอนเซ็ปต์ไม่ถูกเลยว่า พี่คิมกับพี่กันจะมาแนวไหนเนาะ แต่ว่าก็ได้เห็นรูปแล้วนะคะ เป็นพี่คิมก็จะเป็นฝั่งสีดำเนาะ ส่วนพี่กันก็จะเป็นฝั่งสีขาว ก็มีการ เกี่ยวกับ หมากรุก ใช่ คือลูกคุณลูก คือ พูดตรงๆนะ พี่คิมโคตรหล่อ คือเหมือน เสี่ย ออกแล้ว คือเราจะให้ฉายาเขาว่าเป็น เจ้าของห้าง ก็คือ ลุคดูรวยมาก ส่วนพี่กันก็โห อยู่กับสีขาวตั้งแต่เพลงคนในใจแล้ว ที่เป็นซิงเกิลของพี่กันนะ ก็คือพี่แกกับสีขาวคือแบบที่สุดของความบริสุทธิ์ผุดผ่องก็แบบสว่างนะคะ เบลก็หลบ spoil ได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะ แต่ว่าไม่ได้ดูตัวอย่างอันนี้บอกเลยว่าไม่ได้ดูตัวอย่าง แต่ว่ามันจะมีเป็นคลิปสั้นใน TikTok ที่มันจะเป็น spoil ท่อนสั้นๆของในเพลงอะใช่ ดนตรีแอบมีความคล้าย อันนี้ไม่รู้ว่ามีใครคิดเห็นเหมือนกันไหม แต่ว่าดนตรีอาจจะมีความคล้าย I Need a Girl นะคะ โอ้โห ของพี่แทยังกับที่ feat กับจีดากอน เป็น feel นั้นเลย แล้วคืออะไร พี่คิมกับพี่กัน แนวเพลงคือมันเข้ากับสองคนนี้เด้
꺼내 보이는 그런 girl I need a girl 뭘 해도 이쁜 몸매도 이쁜 girl I need a girl.
มีความแบบ จีบสาวหรออะไรแบบนี้ หรือว่าจะมีการแย่งชิงกันว่าแบบ เล่นเกมกันว่าแบบใครจะได้ครอบครองหญิงสาวคนนี้ เบลไม่แน่ใจว่าใน MV มีใน MV ไหม ใช่ อ๋อ ชื่อเพลง พี่คิมกับพี่กันนะคะ กลับมาไม่กลับมาสิ เป็นการ comeback duo ครั้งแรกนะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่า Pretty Girl แค่ชื่อเพลงก็แบบ ได้กลิ่นความแพรวๆบางอย่าง เราจะมาแซว เราจะรอแซวว่าพี่กันจะ มันจะเหมือนเพลงที่พี่กันชอบพูดว่าเป็นเพลงช้าที่เต้นได้ไหม เรื่อยๆไหม ดูเปิดคลิปเร็วมากเลย อ้อ ไม่ ขอย้อนไปตอน VOC ก่อน Trouble งง คะ คืออย่างที่พูดไปเมื่อคลิปที่ React VOC เลยว่า เพลงไม่ใช่เทสเลยนะคะ การโปรโมทเนี่ยจริงปะคือเบลอะมา React ไม่ได้ React วันที่ปล่อยเพลงนะ มา React วันต่อไปอะก็คือกั้นใจมาก แต่ว่าเปิดในทวิตเปิดเอ็กอะก็คือเห็นไง เห็นก็ทำไง ก็เลื่อนหนีสีรออะไร คือก็เห็นว่าเริ่มมี challenge กันแล้วแบบ แล้วก็แผ่นเสียงใช่ไหมใน TikTok ที่ เพิ่งมีดราม่าไป ไม่รู้ว่า แก้ได้หรือยัง อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ พี่กรณ์ใช่ไหมที่เป็นโซโล่ ใช่แล้วเขาก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวนะคะ ใช่ พี่กรณ์ก็ทำดี พี่กรณ์อะ เพลงลองใช่ไหม อยากให้เธอได้ลอง เนอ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 นั่นแหละ อันนั้นก็ดี เป็นแบบ เป็นสไตล์ G-Boy เลย VOC ทำไม ก็เดี๋ยวเราไปดู MV กันเลยดีกว่าเนาะ รู้สึกคลิปหลังๆนี่แบบตัดเข้าแบบ react เร็วมาก ก็เดี๋ยวไว้เหลือไว้แบบ พูดความรู้สึกไง หลังดูให้มันยาวๆไง MV ก็2นาที50กว่าวินะคะ คือถ้าเป็นพี่คิมกับพี่กันอะค่อนข้างคาดหวังเพลง เพราะว่าสองคนนี้เขาจะมีความน้ำเสียงแตกต่างกันมาก พี่คิมก็จะแบบเสียงทุ้มแต่แบบน่าฟังอะไรอย่างนี้ ส่วนพี่กันก็คือแบบเจ้าพ่อ vocal อยู่แล้วอะเนาะ พี่กันคือเข้ากับการแบบร้องบัลลาดอะไรอย่างนี้ เพลงช้า เพลงประกอบซีรีส์ละครอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ จ้างพี่กันเยอะๆ แอบตื่นเต้น แอบตื่นเต้น ไปเลยค่ะ 1 2 3ได้ยินไหม เบลจะพยายามพูดดังๆแล้วกัน นี่ง่ายตารางหมากรุกมาแล้ว ดำขาวทั้งเพลงแน่ๆ ดำขาวทั้ง MV
ดูเหมือนเธอคงชินกับการที่โดนดูแลแบบนั้นเธอเริ่มจะไม่ฟังตัวฉันจะพูดอะไรเท่าไหร่
มีเนื้อเพลงไหม โอเคมีเนื้อเพลง
เป็นเพราะฉันใจดีเธอเลยไม่กลัวกันเลยใช่ไหม
เขาจะเล่นแบบสีขาวดำไปด้วยเนาะ
เลยต้องโดนเธอใช้วิธีที่มันทำให้ฉัน crazy ทุกๆครั้งที่เธองอแงและพูดจาไม่ค่อยดี
Crazy นางเอก MV คือใคร
ก็ไม่ได้ที่สาอะไร 'cause you're my baby
คือเขาแข่งกันแน่ๆ
ฉันก็เข้าใจได้ว่าบางทีเธอไม่สบอารมณ์แต่ว่าครั้งนี้มันเกินไปและฉันคงจะไม่ทน
เขาแบบ ไม่ใช่เพื่อนกันใน MV อันนี้ฮุกหรือเปล่า
เธอน่ะสวยแล้วจะทำอะไรก็ได้
ใช้แดนเซอร์เยอะมากทุกคน
โอ้ยอย่ามาทำเป็นเล่นได้ไหม เห็นฉันยอม แต่ฉันงอน
เข้าฮุกเร็วมากอะ
อย่าใช้ความน่ารักมาทำให้ฉันจำนน Pretty girl ก็จริงที่เธอน่ะสวย
Pretty girl
But where you been on my mind
เพลงมันมีความเลื้อยจริงๆนะ
ไม่ได้อวยเธอก็ยังน่ารักไม่ไหว ถึงฉันงอน แต่ฉันยอมยอมแพ้ให้เธอคนสวย 'cause you're my number
โอ้ย พี่คิมลุกเมื่อกี้อะคนลุก
ไม่มีใครใช้เทียบได้เท่ากับเธอ
จะมีแรปปะเพลงนี้
เลยได้ใจไม่ว่ายังไงก็ดูไม่แฟร์ You are the woman that you
ชอบลุคทั้งคู่ที่นี่ชอบลุคที่เล่นหมากรุกมาก โอ้โหพี่คิม
ฉันแกล้งกลับเธอก็ร้องไง
หนูกำลังจะเสียสติ
ร้อนใจต้องมาฉันอีกที่ต้องงอไปมันทนไม่ไหวไม่อยากให้เธอต้อง
แป๊บนึงตอนนี้ มองอ่านซับไม่ทัน
Pretty girl, my pretty girl, pretty girl, pretty girl. Pretty girl อย่าคิดว่าเธอน่ะสวยและจะทำอะไรก็
ฮุกสองดีขึ้นนะ
แต่นี่ฉันไม่ได้อวยอย่ามาทำเป็นเล่นได้ไหม
โอ้ยพี่โอ้ย
ฉันยอม แต่ฉันงอนอย่าใช้
อยากเห็นเบื้องหลังเลยอะ
ทำให้ฉันจำนน Pretty girl ก็จริงที่เธอ
เสียคิมมาก
You be on my mind ขนาดนี้ไม่ได้อวยเธอก็ยังน่ารักไม่ไหว
แต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่า เพลงมันจะจบเร็ว
ฉันยอม
ไปด้วย
ให้เธอคนสวย 'cause you're my
โอ้เมื่อกี้แดนเซอร์แบบท่าแบบอู้ หุ้ย จะจบแล้วเหรอ ยังยังยัง ได้เรื่อยๆ หืม เอ้า
Wow.
มาค่ะ ความรู้สึกหลังดูนะ เอางี้ คือทำไมรู้สึกว่ามันเร็ว มันเร็วกว่า2นาที50วิ MV ก่อนนะคะ MV ก็คือเหมือนถ่ายแค่ที่ location เดียวเนอะใช่ เหมือนเคยเห็น วง แบบหลาย ๆ วงไปถ่ายที่นั่น แต่เบนไม่แน่ใจว่ามันคือที่ไหน แต่ว่ามันไม่ใช่แบบฉากเซตแน่ ๆ ก็ตามรูปคอนเซปต์ที่ปล่อยออกมาเลยนะคะ คือเขาจะเล่นสีเนาะ มีทั้งภาพขาวดำแล้วก็เป็นภาพสี แต่ว่า ก็จะยังคงความแบบเล่นสีขาวกับสีดำอะเออ เป็นสองฝั่งเนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าฝั่งขาวจะเป็นคนดีไหม ฝั่งดำจะเป็นคนร้ายอย่างนี้ไหม หรือว่า ยังไง แต่ว่าที่เห็นเลยก็คือเต้น เต้นใกล้กันมาก เต้นแบบ ชอบลุคที่เล่นหมากรุกมาก ทั้งคู่เลย พี่กันก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าเสื้ออะไรอะเสื้อแบบที่แบบปล่อยๆหน่อยอะ มีความผ้าลื่นๆ เออ ส่วนพี่คิมคือ เสี่ยคิม ไม่มีใครลบล้างได้คือ the best of look ของพี่คิมมากๆ คือแบบเอาผมขึ้นอะเห็นเถิกอะ สุดยอด ส่วนเพลง ความรู้สึกแรกนะ ความรู้สึกแรกที่เบลฟังเบลรู้สึกว่ามันเบาไปนิดนึง แต่ว่าคือแนวเพลงอะก็ยังยืนยันว่ามันแอบคล้ายแบบ I Need a Girl เนาะ ความหมายอาจจะเหมือนกันเลยก็ได้นะ Girl I need a girl เอาละ ฮุก เข้าฮุกเร็ว เพลงนี้เข้าฮุกเร็วมาก แล้วก็ เหมือนท่อน bridge จะเป็นแค่แบบ sound เนาะ ใช่ แล้วก็จบเลย แอบเสียดายอะ ถ้าแบบ เพิ่มแบบท่อน bridge ให้มันแบบเป็นท่อนร้องอะอาจจะดีกว่านี้ แล้วก็แบบเสียดายอยากเห็นแบบทั้งสองคนโชว์เสียงร้องมาก โชว์ vocal อะไรเงี้ย ให้แบบปะทะกันไปเลยอะไรเงี้ย โอ๊ย แขนดังกรอบแอบเสียดายตรงนี้ เนาะ แล้วก็นั่นแหละ ยืนยันคำเดิมว่าทุกอย่างมันไวมากนะคะ แดนเซอร์คือใช้เยอะมาก แล้วก็สังเกตว่าแดนเซอร์ของ ทั้งสองทีม ทั้งคู่ของพี่กันเนี่ย ก็จะเป็นแดนเซอร์สีดำ แล้วก็ของพี่คิมจะเป็นแดนเซอร์สีขาว ก็คือจะสลับกัน เนาะ ก็เล่นความแบบสี่ลงสี่เหลี่ยมใดๆ แต่คือ เลิศอะ เพราะว่าถ้าให้แบบ PROXIE มาแบบ beat หนักๆ หรือว่าแบบฮิปฮอปหรือแรปเลยอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องเป็นคอนเซปต์ของวงเต็มๆ 6 คน ซึ่งอันนี้ก็คาดหวัง แล้วก็ตั้งตารอคอยอยู่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าปีนี้ PROXIE ก็คือเป็นปีที่ PROXIE แบบ ผลิตผลงานเพลง แล้วก็ นั่นแหละ ผลิตผลงานเพลงออกมาแบบเยอะมากๆ
Yes.
ความรู้สึกนะ แล้วคืออะไร ชอบดีอยู่แล้วที่ต้องลามากๆ คือมันเป็นเพลง band ver ที่ดีที่สุด ในโลก เต็ม 10 นะคะสำหรับดูโอ พี่คิมพี่กันนะคะฮยองไลน์นะคะ สำหรับรอบแรกเบลให้ 8 นะคะ ฟังรอบแรกมันอาจจะดูเบาไปนั่นแหละสำหรับเบลนะ แต่ว่าถ้าไปฟังเรื่อยๆอะ ลองได้อะไรงี้พูดอย่างนี้ทุกคลิป ก็ จบไปแล้ว คลิปนี้ดูจบเร็วมาก Oh my god พูดก่อนว่าแอบเห็น Boy Next Door เด็กข้างบ้าน อยาก react Boy Next Door แบบลงช่องเยอะๆ มาก เพราะ Boy Next Door ก็ช่วงนี้ก็แบบ อย่างที่หลายๆคนน่าจะรู้นะ เขาจะ comeback แต่ว่าอีกนานอยู่ เดือนก็เดือนนี้หรือเปล่า อาจจะกลางเดือน ใช่ ก็ยังไม่ยืนยันแล้วกันเนาะว่าคลิปต่อไปจะเป็น วงอะไร หรือว่ามาทำอะไรเนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปช่องเราจนจบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ทำไมกดแชร์ต้องสะดุด <laughs> กดติดตามนะคะ ช่องพูดไม่รู้เรื่อง reaction เนาะ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไม่มีคำคม นึกไม่ออก
อย่าใช้ความน่ารักมาทำให้ฉันจะ
ร้องไงนะ
Pretty girl ก็จริงที่เธอน่ะสวยแบบว่า
จำไม่ได้
you been on my mind ขนาดนี้ไม่ได้อวยเธอก็ยังน่ารักไม่ไหว ถึงฉันงอน แต่ฉันยอม ยอมแพ้ให้เธอคนสวย 'cause you're my number one. Hot like fire ไม่มีใคร